เต็มพอดี โอ้ยดันเต็มมาเลย ล่นไปเมตรเลยครับ ครับใส่หางไถเอาซะก่อน โอ้ <laughs> มัน เอาหางเกาะ ใครนะครับใส่หางสามมากมื่อนี่ แต่งทางจักหน่อยกันครับผม เที่ยวยาก แต่งทางลง บ่แต่งบ่ได้ครับมันเที่ยวบ่ได้แล้ว พอได้เที่ยวซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะแก้พันอ้อยลงหนีได้นี่ โอ้มื้อนี้แม่ แดดสุดยอดเลยครับ หลังจากฝนหมดตกมา อาทิตย์หนึ่ง รถไถก็เริ่มออกงานกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมย้อนแสงนะครับผม อาจจะภาพอับว่าแจ่มปานใดนะครับมันจะมืดๆจักหน่อย เกตเลยแล้วก็เมืองงามตลอดครับปะนี้ นี่แหละครับผู้ใดมีรถกระแต่งใส่เอา โอ้หลุมบักเลิกเลยหลุมนี่ หลุมนี่บักเลิกเลย เต็มพอดี เนี่ยครับยังเหลืออีกไกลนะเพื่อน มุนบัดทาง นะครับเพิ่นจะแก้พันอ้อยลงมานี่นะครับเสียรัน ต้องแต่งทางไว้นะครับ พี่ครับมองมันเป็นยากป่ะพี่ จะได้จะขาม <laughs> โอ้ว่ามันงานหน่อยว่ามันตัวนี้งานไงนะครับ นี่ครับสิมาไถหางสามแปลงนี่ นี่ครับ มึงเอาเลยครับทางมุนเอเล่เลย นี่ครับโอ้ยถมกันยกไงเลยนะครับนี่ ครับใส่หางไถเอาซะก่อน โอ้ <laughs> มันหาบเร็วนะครับรถเผารถสองเผา เพราะว่าเขากันเผาที่มันเขากันเผาขาดนะครับ นิดหน่อยมันก็หาบแล้วครับรถสองเผา นี่แหละมันก็มีข้อดีข้อเสียนะรถแต่ละคัน แต่ละรุ่น หาบแล้ว โอ้มึงเหรอครับโศกบักคักเลย โอ้ยดันเต็มมาเลย ล่นไปเมตรเลยครับ อ่ะเอาเมืองพละกำลัง ของ640ตัวแรงเขา เจาะ เจาะ เอ้ยมันอาจจะมืดแน่นะครับมันอาจจะไม่เห็น เสียงแบบสะใจเลยนะครับ เสียงแสบหูเลย งานใหญ่เลยครับแต่งทาง คือว่าแหละครับเจ้าของเที่ยวก้อนมูก็ต้องแต่งก้อนมู แต่งแล้วก็เที่ยวน้ำกันคือเก่า เอา เพื่อประโยชน์สุขของมวลชน เขาต้องยอมเสียสละเนาะ เพราะว่าเขามีรถไถ เอ้ยมึงพละกำลังมัน อ่ะใกล้จะขึ้นมาได้แล้วใกล้จะขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นได้แล้วครับผม เรียบร้อยอ๋อโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชมเสียลั่นกับ6640ตัวแรง มาแต่งทางเพื่อจะขึ้นมาไถให้แปลงนี้นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปไทยขั้นใดไปไทยอยู่ใส่ฝาก FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ